ค่ะ วันนี้น้องกระจังได้กล่องใหญ่เลย วันนี้เป็นของ
ใจ สองใหญ่
เออ กล่องใหญ่ไหมคะ
ใหญ่เออ
เปิดกันเลยไหมคะ
ปวด
คุณอะแม่อ๋อเหี้ยอยู่คุณ
นี่เจอ
สองถึงจักกัน
<coughs> เงินนะเด้กลมดูน้ำเสือนะ
สองไฟหน้าแมน
มันก็เลย อืม
แกะ
อืมเนาะเงินนี่ก็ได้ก็ไว้กันเลยบัดนี้
ดู
ไว้ในห้อง
ฉันได้กล่องใหญ่แล้ว
เอาไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละ เดี๋ยวให้ยายแกะให้ อู้กล่องใหญ่ไหมคะ
ใส่
อ่าเพิ่งตื่นนอนเดี๋ยวพี่น้องหัวฟูอยู่โรงเรียนกับบอกไป
เก่งสอง
มามายายดูสิ
เจือ
มามา มาให้ยายดูหน่อยโอ้ย
ให้ยายทำให้
ได้กล่องใหญ่แล้วก็แม่
กล่องใหญ่ โอ้ยหนักไหมเอาวางไว้เอาวางไว้ เดี๋ยวก็แกะกันกับคุณยายไปไงลูก
เดี๋ยวเราทำแผลให้ดูดู
อืม
มันเป็นนวดอันนี้ลองเหมือนมีแหงเด้แต่มันหักจาก
โอ้ย
นวดมาสุดทางบอกกูนี่ จนเบื่อการไปแล้วนี่ โรงพยาบาลก็จนเบื่อไปแล้ว นี่เดี๋ยวออกมา มามาดูไข่แบบเลยนี่
เซอร์ไพรส์ไหมคะเซอร์ไพรส์ไหมคะ
ใช่
ใช่
มันขายได้ก็แม่
อู้
อืมยาย
จะลองแกะให้ดูดู
เอออ่านี่นี่นี่ยายให้เบิ่งนี่นี่นี่
ว้าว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 
เอา
แม่แม่จ๋า
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวยายเอาออกเป็นชิ้นให้เบิ่งดิโอ้ยค่อยค่อยค่อยๆอย่ารุนแรง
ว้าวว้าว
มามามาอันนี้อันนี้ข้างหลังกันมันนี่
อ่ะประกอบประกอบ
นี่ไงประกอบนี่
ในภาษาเนี่ย
เออ
ทำไมไกลเจ็บแบบนี้ ในภาษาแบบนี้ นี่ป้าบอกแบบนี้เมกาฮะต้องเห็นแล้ว แกลงลงลงเฮ้ย เฮ้ย ทำไมไม่ได้เป็นแบบนี้เนี่ยเวอร์จอน
เออเป็นแบบนี้ละ
ไม่ไม่แบบนี้ได้ค่ะแม่
ค่ะ
มันเอ๊ะหรือเนี่ยเข้าได้นี่ละบัด
มันไม่ถูกล็อกมันไงคะ
มีตอนทำอะไร
<laughs> ส่งไปให้พี่จบแม่นี่แม่ยายเห็นเดี๋ยวพี่จบนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปให้มันแม่เอา
โอเคนะคะ
ฝานึงมันไปกันเลยโอ้พี่เดี๋ยวเนาะ
น้องกับจางกับเก้าอี้คู่ใจ เก้าอี้สวยไหมคะ
สวย
ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบมากไหมคะ
ไม่เจอให้เหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ไอ้ดำมากรอบให้หนูเลย
ใช่ไหมคะ
ใช่
อืมขอบคุณค่าหน่อยเร็ว
หาเป็นค่ะ
โอ้ย เก่งมากเลยค่ะ
ก็ไม่ได้กดไลค์ด้วยนะ
โอ้ย เอฟ ซี กดไลค์ให้ด้วย เก่งมากเลยค่ะ กดไลค์ให้ให้ใครคะ ให้พี่กัสเหรอคะ
อีกัน
โอเค